เมื่อเรากำลังจะไปเต้นที่งานการเวกของโรงเรียนนะคะ คืองานราตรีการเวกของโรงเรียนนี่ก็คือแบบ แต่งตัวจัดเต็มเหลือเกินแต่แต่ละชุดแต่ละมือแต่ละเดย์นี่คือแบบชุดไม่เข้ากันเลยนะคะ Amazing มาก และจริงๆเนี่ยฉันต้องมาใส่ผิดด้วยนะฉันต้องไปเปลี่ยนใหม่จ้ะอ่ะอันนี้ก็กินไปก่อนตอนนี้ยังไม่รู้ไงก็กินไปก่อนสิคะอ่ะหยิบไม่ขึ้นหยิบไม่ขึ้นอ่ะ เอาเข้าไปอ่ะ หยิบขึ้นแล้วอุ้ยมีลูกโป่งตรงนั้นด้วยเดี๋ยวมันต้องปล่อยลงมาแน่ๆเลยก็เลยตั้งโต๊ะไว้ตรงนี้เลยสรุปไม่ได้เห็นหรอกจ้ะ ทดที อันนี้ก็คือตอนเต้นนะจ๊ะตามไปตามไป แม่ก็ตะโกนสลั่นเชียแหม รู้ดีรู้ดีมาก็เต้นไปกี้เต้นเพลงจีบได้นะใครอยากเอาไปใส่เพลงเต็มๆก็เอาไปใส่กันเองนะ ฉันไม่เอาด้วยนะจ๊ะ พอแล้วพอแล้วอันนี้ก็เอาขึ้นไปอะลุกไม่ขึ้นแล้วหนึ่งค่ะ สะบัดสะบัดสะบัดอะลงไปแล้วหนึ่งหนึ่งที่หนึ่งที่อะ แล้วก็ขึ้นลงขึ้นลงโอ้ยกูจะบ้าตายเหนื่อยเหนื่อย ว่านี่ก็ไปเหมือนเพลงปกติซะด้วยสิเขามันทำดนตรีสดอะก็เออพอได้ละกัน <laughs> สะบัดจะไม่รู้เลยเต้นท่าอะไรจะบ้าตายแล้วครูเต้นวนอย่างเงี้ยวนไปก็วนมาวนอยู่นั่นอะคือแบบ ตอนนี้คือฉันจำอะไรไม่ได้แล้ว <laughs> ว่าฉันเต้นท่าอะไรไปบ้างฉันรู้แค่ว่าฉันเต้นอยู่ตอนเนี้ยเอาแค่นั้นแล้วกัน ทุกคนไม่ต้องงงนะทำไมแต่ละแต่ละเออเขาเรียกว่าแต่ละแถวทำไมมันถึงไม่ทำไมเสื้อเสื้อมันถึงไม่เท่ากันก็นะ คือ มันแถวแรกสีฟ้าแถวแถวกลางสีเขียวแถวหลังสีชมพูอ่ะแกให้ฉันทำยังไง ถามหน่อยอ่ะไปและไปไกลๆและไปเลยไปเลยท่านี้คือแบบฉันไม่อยากได้เลยโอ้ my god แล้วคือหลักการจำฉันคืออยู่ตรงลำโพงแก แค่นั้นแหละหลักการจำ อ่ะเต้นเข้าไปเต้นเข้าไปจะจบเพลงแล้วใช่ไหมโอเคคลิปจะได้จบเร็วๆตอนนี้ภาคจนเสียงแหบไปหมดแล้วโอ้ยกูจะบ้าตาย จบแล้วฮุเล่ฮ่าฮ่าฮุลาเฮเฮสักทีนะคะ Let's go okay baby let's go yo yo โอ้ยแสงไฟนี่ก็ระยิบระยับเหลือเกินโอ้ย ลิ้นพันแล้วหนึ่ง หนึ่ง